สวัสดีครับนะครับผมบ่าวแจ็ค
สวัสดีค่ะ
Aonzon ครับ
กับน้อง Aonzon ออนซอนค่ะ
นะครับมื้อนี้เฮาสองคนอยู่บ้านคำไฮ
ใช่ค่ะ
นะครับอำเภอกะนวนนะครับแล้วก็อยู่กับคุณแม่โจนสกายแล็บนะครับ
ค่ะ
ใช
ค่ะ
หมอลำเสียงดีสวัสดีครับ
่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับครับมื้อนี้นะครับรายการของเฮานะครับก็เดินทางมาบ้านคำไฮนะครับมื้อนี้เฮาสิมาหมอบลงสีให้คุณพ่อ
แมนจ้า
คุณพ่อประกิต
ประสิทธิ์
ประสิทธิ์แม่นบ่เพิ่นสั่งลงสีไว้ที่นี่ลงสีกับหลงทาง
ประสิทธิ์
แมนจ้า
อ่าทีมเฮามาก่อนกันเลยก่อนที่ไปสัมผัสเรื่องลงสีนะครับเฮามาพ่อคุณแม่หมอลำโจนสกายแล็บ
แมนจ้า
เพิ่นสิมาล่ำให้ฟังมื้อนี้นะครับสวัสดีครับคุณแม่อีกเทื่อนึง
สวัสดีค่ะ
คุณแม่มื้อนี้สิล่ำก่อนใด
อ่าทำนองกาฬสินธุ์ค่ะ
ทำนองกาฬสินธุ์เนาะ
จ้า เป็นผลงานในแฟนจอง และเป็นผลงานในแฟนจองปีนี้เป็นปีทองเป็นของตอนพวกพ่อแม่ ละตา พากันนอคิดแก่วันไหนดอไอ้สิคอยเสริม วันไหนผิดสคอยเพิ่มเติมไม่ใส่แก้ว รักษาแววนอกความดีแม่นบ่มี นอว่าเออเออเออนี่ ลาในปีนี้ลาในปีนี้หาความจริงมาเว้าปัญหาของมึนเมา กระดังโม ออกไปทั่ว ลามีคนดีคนสัว จับนิทานมาต่อเรื่องโอ้ยเป็นเรื่องเออเออเรื่องนิทาน เอาความจริงออกก้าวต้านเบาผ่านไปตามลมให้ผู้ชมนกคอยจับนับบาดี ละพ่อ ใช่ ละท่านสมัยในเรื่องละท่านสมัยในเรื่องบ่อยเครื่องตะคอยเบิ่ง ละใส่ลังลังอากสีหัว ละบานลังลังอากสีหัวดูไปนาว สีมวนหู บุญสวยโอ้ยโอ้ยเด โอ้ยหนอ ป่าบ่ป่าสิน้ำเออมา ขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดนะครับนี่
เสียง
นี่แค่น้ำจิ้มนะครับคุณแม่บอกว่าเสียงบอบอใครดีบันไดเจ็บคอ
ค่ะเสียงมันนี่ไอค่ะ
โอ้นี่ขนาดบ่ดีเด้นี่
ไอหมอลำแม่แม่โจนสกายแลบนะครับปกติแล้วล่ำอยู่ทางไหนครับแม่
เสียงเจ็บคอ จ้า อยู่ทางกาฬสินธุ์ค่ะ
ทางกาฬสินธุ์นะครับคุณแม่มีวงของเจ้าของมาครับ
บอค่ะไปเรื่อยๆค่ะหมอลำจ้าอยู่กระเป๋าค่ะ
ไปรับเชิญ โอ้นะครับ ถ้าสมมติว่าพี่น้องเพิ่นอยากจ้างคุณแม่นะเบอร์โทรมีบอ
มีอยู่ค่ะ
เบอร์หยังล่ะแม่
ศูนย์แปดเก้าแปด
ศูนย์แปดเก้า
แปดสองห้า
แปดสองห้า
เก้าสองศูนย์ห้า
เก้าสองศูนย์ห้า
จ้า
ล่ำทั่วประเทศบ่
ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
อยู่ยูทูบ กับเบิงได้อยู่
ในยูทูบ ก็มี
จ้า
อ๋อ
โอ้
อยู่
channel อีหยังแม่
ลูกเคยลูกขายค่ะ
channel อีหยังล่ะ
ลูกเคยลูกขาย
ลูกเขยลูกขาย
ลูกเคยลูกขายนะครับไปเบิ่งคุณแม่ล่ำลงใน
ค่ะ
YouTube พร้อมแล้วก็คุณแม่ครับไอ้ก่อนล่ำนี่คุณแม่แต่งเองมาเฮ้ยไหน
การหัวหน้าเพิ่นออกมาค่ะ
อ๋อหัวหน้าเพิ่นมาเนาะโอ้นะครับดีๆนะครับมื้อนี้เฮามาอำเภอกระนวนนะครับบ้านคำให้มื้อนี้ขอบคุณคุณแม่โจนสกายแลบนะครับที่มาล่ำให้พี่น้อง
ค่ะ โอเค จ้า
แมนจ้ะ
ค่ะ
ช่อง Aonzon ทีวีนะครับอยาก
จ้าเดี๋ยวจังบัดสิจบจังลองล่ากันเนาะ
เออจะคอยลองล่าลำลองล่า
จ้า อ่า
เดี๋ยวตอนจบจะคอยลองนะครับแต่ว่าตอนนี้อยากให้คุณแม่ฝากถึงพี่น้องทาง
แมนจ้ะ
Aonzon ทีวีเอ้แน่ว่าคันอยากซื้อเครื่องสีเข่าเนี่ยไปซื้อหม่องไหนล่ะ
อ้าว
โอ้ท่านนั้นบ้านเฮาอยากได้ อันลงสีเข่าตีค่ะ
เออ
เออหอยเส้นซื้อบ้านอยู่คุณพ่อประสิทธิ์เด้อ
คุณพ่อประสิทธิ์บ้านหยังอ่ะ
จ้าบ้านคำให้ค่ะคำให้ผักแวนกระนวน
หมู่ไทย
หมู่สามค่ะ
เออนะ
หมู่สามอำเภอกระนวนหนองโกค่ะ
หรือว่าอยากสีเข่า
อยากสีเข่าก็มาบ้านคุณพ่อประสิทธิ์ค่ะ
เออมาสีอยู่นี่เลยสีเขาแล้วเฮ็ดหยังเอาห้ามไปน้ำ
ค่ะ สีเขาแล้วห้ามมันนำค่ะ
เดี๋ยวต่อต่อจากนี้ไปเข้าไปเบิ่งเครื่องสีเขาก็ไปสาธิตเครื่องสีเขาว่า
แมนจ้ะ เพราะว่าเฮาฟังหมอลำม่วนๆไปแล้ว
ครับ
เฮาไปเบิ่งเครื่องสีขาวกันก่อนก่อนสิเฮาสิกลับมาฟังหมอลำอีกอีกจัก
จ้า จ้
โอเคครับสวัสดี
เพลงเดี๋ยวบ่จ้ะ
า
ครับ
ช่องหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
โอ้
ก็ได้ไปพ่อไอ้เพิ่นโฆษณาเรื่องสีพอดี
โอ้ค่ะพ่อ
พอก็ได้อยากได้เลย
โอ
ถือใจนะ
้
เห็นมันขาวครับ
คุณหลายๆจ้ะพ่อ
ขาวดีแล้วก็ได้หลายพร้อมห้ำกับอ่อนดีเนาะ
จ้า
พอก็เลยว่าเออโทรสั่งกันนะโทรเรียนๆติดอีดีเนาะ
เอาพ่อโทรโทรโทรหาหนูก็ต้องติดจ้าหนู
<laughs> เออ จ้า
เพราะว่าพ่อสิอันอยากได้หรืออยากถามหนูก็สิรับโทรศัพท์พ่อจ้ะ
ครับ
พี่น้องหลังจากที่ได้สาธิตการใส่เครื่องสีข้าวตราออนซอนแล้วนะครับ
ค่ะ
อีพ่อประสิทธิ์เป็นยังไงพ่อ
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับแล้วก็คุณแม่เหรอครับ
สุดยอดคือกันนะดีมากมาก
คุณแม่นี่คือเป็นน้องสาวพ่อ
ครับ
<laughs> แต่ว่าผมเป็นคุณแม่
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบเครื่องสีข้าว
อืม
Aonzon ทีวีนะคะสามารถโทรมาติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับ จ้ะ
ไม่ว่าคุณจะสั่งซื้อหรืออยากแค่สอบถามสามารถโทรมาได้เลยค่ะเอ่อนอกจากนี้นะคะ วันนี้เราได้มาสาธิตวิธีการใช้ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับแม่นอยู่แต่ว่าใส่มาแล้วละสองปี ก็รู้สึกว่าโอ้ดี
ครับ
ดีแต่พุ่นละว่าไป อ่า
โอ้
ห้ำก็บ่ได้ซื้อเฮาเฮาสิให้เป็ดให้ไก่เฮาพอได้ใส่เป็นบางมื้อเฮาไปซื้อของเขามันก็แพง
อ่า
แม่ก็
ว่า อันนี้เฮาสีทะเลได้เบิดได้เขาก็เขาบ่ได้เอาเขาเขาไปขายนี่ดิของเขาเองด้วยดิ
แม่ ยอด
ดี
แต่ว่าเขามีอะไรเปลี่ยนพ่อมีอะไรเปลี่ยนแสดงพ่อเพิ่นเบิ่งดีเลยนี่
แมน
เบิ่งดีมันเลยบ่เสีย
ครับ
ลืมนะจ้ะผู้ใดอยากได้ก็โทรมาสอบถามได้เขาสิจัดส่งให้พร้อมติดตั้งให้เก็บเงินปลายทางจ้า
ครับ ครับมื้อนี้สิฟังแม่โจนสกายและเพิ่นล่ำลองล่ำล่าก่อนก่อนที่เฮาสิจากไปเอาแม่ล่ำเฮา
แมน แมน
อ๋อ พอเรามาเปิด
โอ้ย ละน้อ นรินนรินสูงก้อยสาวคนคอยตั้งกบสอง เขตอำเภอกะนวนดองสาวก็ไม่กังกบห้องล่องมาเล่น เที่ยวอีสานมาล่องโอ้ ยโอ้ยเด้อโอ้ยหนอโอ้โอ้ โอ้ ละนาง เออจบกระบวนสมควรล่ำศิลาปางล่างปล่อยสาวนางจากหมู่เจ้าโอ้คนเฒ่าพร้อมพอเฮือนพระจันทร์โทกาดเคลื่อนรับรวมรับปังดาวคุณสั่งไว้เง ไว้เออไก่บักแดงมันขันจาสุเลกำลังขึ้นแค่ไข่ใกล้สว่าง แดงดาวหางดาวไก่น้อยคอยป้องละแม่เมื่อนั่นดาวเสือกำลังเต้นละไฟสารสั่งไงดาวพระสุกดาวพระใสดาวหมูสร้างไว้นาศิลาหานกับปวงปางหนาวในในน้ำหมอกข้างผู้เฒ่าตื่นลุกฟิงไฟ เสียงงัวกล้วยดังโปกบักรอนเน่มันสีหัว ไว้แดงอำมอ ไว้แดงอำมอขอกินน้ำมันเนื้อ ไก่บักอ้อคู่แก่สิตนตุ่มเขียขี้ดินเป็ดกาป้องตนเป่าเทียมเพียงแสงตะเกียงได้เรียนในอ่อนลงหน้าบุญเสาขอให้สัตว์เจ้าทำบุญแจกจ่ายสังฆทานหมื่นเสาโอ้ Aonzon ลงจากข้านเสแหลมเป่าแถมเพียงแสงตะเกียงไฟเรียนในอ่อนลงหน้าบุญเสาขอให้สัตว์เจ้าทำบุญแจกจ่ายสังฆทานหมื่นเสาโอ้ละพาเข้ายืนสบายพ้นสิสาพีให้ยาตาน้ำมาซ้ำเตือน เจ้าอย่าลืมหยาดน้ำละลงพื้นแผ่นไต พ่อมีวันสิได้พ่อมีวันสิได้หัวแม่ทำบุญพ่อแม่เอ้ยพ่อมีวันสิได้หัวพ่อทำบุญเป็นสักขีพยานนำพยานนำมาเฮาทำบุญใหม่สุดสลามันด้านเขามาอุยาปายาตให้แก่องค์พระพุทธเจ้าโอ้บุญสิได้ไงหลวงจนได้ขึ้นสั้นฟ้า จนได้ขึ้นสั้นฟ้าเมืองเมืองสาพ่อสตาก็คือกันแม่สตาก็คือกันผู้แจกทานในวันนี้ มีพระเมืองปรมังสุขขังมีความสุขลาบเลื่อนยืนมัน แม่นเหมือนปีศรัทธาเอ้ยเด้เอ้ยหนอ อู่เพิ่นแฟนหมอลำเอ้ย
ปวดหัวโลกโอ้ยขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณแม่อย่างมากเลยนะครับต้องขอบคุณคุณแม่เด้อที่มาสร้างสีสันในรายการของเรานะครับเนาะจะได้ก็ผมขอบคุณคุณแม่อย่างมากเลยนะครับเด้อแล้วก็เสื้อตัวนี้มอบให้คุณแม่ไปเลยนะครับเสื้อ Aonzon นะครับเมื่อนี้นะครับ
ค่ะ
เครื่องสีขาวเข้ากับมาส่งแล้วแล้วก็พี่น้องได้รับความสุขสนุกสนาน
ค่ะ
คุณพ่อก็ปลื้มใจชื่นใจนะครับได้เครื่องสีขาวแล้วมาไว้สีขาวให้เจ้าของสีขาวแล้วเอา
ห้ามไปน้ำค่ะ
เอาครับไปน้ำเนี่ย
ค่ะ
<laughs> เอาแล้วนะครับเมื่อนี้ผมบ่าวแจ๊ค Aonzon ครับกับน้อง Aonzon นะครับต้องลาพี่น้องไปแล้วขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข
เอาสีขาวสีขาวสีขาว
สี สวัสดีครับ